Sales Force Automation บน CRM Ultra ตัวช่วยในการบริหารทีมขาย วางแผนการขายอย่างเป็นขั้นตอน มีมาตรฐาน และเพิ่มประสิทธิภาพในการนำเสนอการขาย เริ่มจาก Opportunity โอกาสทางการขาย ที่จะทำให้สามารถรู้สถานะการขายที่อยู่ในมือของเซลล์ เพื่อประมาณการยอดขายในอนาคต บริหารจัดการกับลูกค้าได้อย่างเหมาะสม และช่วยวิเคราะห์เปอร์เซ็นต์การ Close Win Close Loss รวมถึงเหตุผลที่ Close Loss Quotation การทำใบเสนอราคา เป็นขั้นตอนที่สำคัญอย่างยิ่งในการปิดการขาย ลูกค้าต้องการใบเสนอราคาที่ถูกต้องและรวดเร็ว ใบเสนอราคาที่ดีต้องมีความสวยงามได้มาตรฐาน เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือและความพึงพอใจให้กับลูกค้า Sales Order ใช้สำหรับจองสินค้า เพื่อเป็นสัญญาณให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้เริ่มดำเนินการเตรียมสินค้าเพื่อจัดส่งให้ลูกค้า Deposit รับเงินมัดจำจากลูกค้า เพื่อสร้างความมั่นใจในการซื้อขาย สามารถอ้างอิงไปตัดยอดใบแจ้งหนี้หรือรายการรับชำระได้ทั้งแบบเต็มจำนวนและแบบบางส่วน Invoice เมื่อตกลงซื้อขายกันเรียบร้อยแล้ว เอกสารนี้จะส่งไปให้กับผู้ซื้อเพื่อเป็นหลักฐานในการรับชำระเงินต่อไป Receipt รับชำระเงินโดยอ้างอิงเอกสารใบแจ้งหนี้ก่อนหน้า พิมพ์ใบเสร็จหรือใบกำกับภาษีส่งให้ลูกค้าได้อย่างง่ายดาย